ต่อไปทำอะไรต่อครับ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาคาลิเบรตถังเป็นถังหว่านแล้วรอบนี้เปลี่ยนบ้างถังฉีดมาหลาย อี พี แล้วเดี๋ยวทำยังไงเรามาดูกันอันดับแรกมาที่รูปเฟืองเห็นไหมไอคอนมันเปลี่ยนไปแล้วเป็นรูปถังหว่าน เลือกมาที่คาลิเบรตถังเปล่าคาลิเบรตเลยแต่ถังเราต้องเปล่าจริงๆนะ
ถังหรือเปล่า
น่าจะถังนะ ถังสับปะรดว่างเปล่าแล้วกดตกลง ต่อไปคาลิเบรตภาชนะให้เป็นถังเปล่าเหมือนเดิม กดเริ่มสอบเทียบเลย ทีนี้แหละคาลิเบรตน้ำหนักต่อ ใส่เข้าไปเขาบอกให้ใส่ยี่สิบโลเราก็ชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็ใส่ลงไปในถังป่ะเราไปชั่งกัน
เอาครับ ต่อไปเราจะต้องเอาปุ๋ยชั่งกิโลให้ได้ยี่สิบกิโล
ให้ได้ยี่สิบกิโลเป๊ะๆนะ
ใส่ลงไปในถัง
หลังจากใส่ปุ๋ยลงไปยี่สิบกิโลแล้วเรากดเริ่มสอบเทียบได้เลยแล้วกดตกลงทีนี้เขาก็จะบอกน้ำหนักที่ตรงเป๊ะที่ใช่ที่ถูกมาแล้วว่าในถังเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบจุดห้า กิโล
ทำเพื่ออะไรครับ
ทำเพื่อให้น้ำหนักในถังเนี่ยกับที่เราใส่ไปเนี่ยมันตรงกันมันก็จะคำนวณในการใช้งานในการหว่านได้ถูกต้องและแม่นยำต่อไปจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปที่มีสาระและไม่มีสาระบ้างเนี่ยมาให้ชมกันใหม่ ไป